ตรงไปแล้วก็ไปเลี้ยวตรง IRPC อ่ะ
ไอ้คลองชลประทานเหรอแล้วเราไปไหนต่อเราวนกลับ
<laughs> คือมันก็มีแค่หรอพี่ และ
30 โลได้ไหมเนี่ย
ได้30กว่า
เรา
30โลได้
แหลมเจริญร้านกาแฟมันขายแต่เช้าเลยเหรอ
ขายเช้าพี่เขาไปวิ่งกันไง
อ๋อ เราปั่นในเมือง
เดี๋ยวนี้จะเข้าเมืองนะครับ พาปั่น เที่ยวทะเลในตัวเมืองระยองบ้าง ตอนนี้อยู่ IRPC คลองคา เลี้ยวซ้าย พอได้พี่ได้ เดี๋ยว โอ้โห พี่ก็ระวังล้มแล้วกัน พี่ต้องค่อยๆใส่ไปอ่ะ พี่ไปได้เหรอวะ จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ จะมาปั่นที่นี่หรอกครับ พอดี พี่เบิร์ตติดธุระนะฮะก็เลย ยกเลิกโปรแกรม ที่วางไว้ โอเคเลี้ยวนี่ อ๋อ ตรงก็ได้ใช่ไหม อ๋อ ถ้าไม่ได้มากับพี่ต้อมนี่ไม่รู้จากทางนะเนี่ย เดี๋ยวไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะไปแถวนั้นนะครับแถวนั้นเขาเรียกว่าหาดแหลมเจริญครับ ตอนนี้เราอยู่ แถวก้นปึกนะครับ ระยองระยอง ผมปั่นมา15 โลแล้ว จะ17 โลแล้ว ยังไม่รู้สึกถึง ความเหนื่อยนะ เพราะมันปั่นปั่นหยุดหยุดปั่นหยุดหยุด เชฟพี่ ผมมาถึง วัดปากน้ำ ระยองนะครับ เราจะข้ามสะพานจุดนี้ไป โอ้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  วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ดู คึกคักเป็นพิเศษ พี่บอลเรา เดี๋ยวผมดูกัน ผมเอา
300 กว่าบาท
เมื่อวานนี่ใหม่
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับ
รับอะไรดีครับ
เอาเมกาโน่ร้อนแล้วกันครับ
เอาใส่น้ำเชื่อมอะไรป่ะครับ
หวานน้อยๆครับ น้อย เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้นะ
อ๋อได้ครับผม
โอเคครับผม
อ่า
พี่บอยเอาอะไรไหม
เบคอนมันม่วง
ผม เอานี้ป่ะ
เอาอะไรพี่
ไอ้เบอร์เกอร์หมู
เบอร์เกอร์
หมู
หมู
ค่ะ เป็นแป้งอะไรดีคะ charcoal ไหมคะ
อันนี้ charcoal นี่ charcoal อันนี้แป้งธรรมดา
ธรรมดาดีกว่า
เบอร์เกอร์หมูธรรมดาได้เลยค่ะ
ธรรมดาครับ
เพิ่มชีสไหมคะ
ไม่ครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่แหลมเจริญนะครับ ครับ สวยดี วันนี้ทะเลสงบมากอะ 22.4 นะครับ ระยะทางตอนนี้นะครับ ที่เราปั่นมา ก็ จะถึง สามแยก PMY นะฮะ หรือแยกนางยักษ์นะครับ โอ้ โอ้ ไล่ด้วย ไหน <laughs> ต้องคุยกันมาให้รู้เรื่องนะครับ เรื่องหมาเนี่ย เลาะชายทะเลไปเรื่อยๆเลยเนี่ย ปั่นแบบเพลินๆเลยครับ ตอนนี้ กี่โลอะ25 โลแล้ว เฮ้ยพี่ขึ้นไหม มีหอคอยอะไรเนี่ย ฮะ แล้วแต่พี่อะ เห็นอะไรอะ
ไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันต้นไม้มันบัง
ขึ้นมาดูยอดไม้
พวกจานถ้วยชามราไทยปล่อยไว้ประเดี๋ยวจะยุ่งถ้วยเจ้าเนื้อจะเข้าวางไฟ นับวันให้หมดทุกไปการเมืองสดใสไร้ไทยเลือดออก
หลังว่างพี่ พี่ไปเลย
ล้อขวาไปรอบไหม
ใช่เลี้ยวขวาเลยพี่ ไปพี่ จบนะครับจากกับระยะทาง 34 กิโลนะฮะวันนี้ ผมและพี่ต้อมไปก่อนครับ สวัสดีครับ